ทางท่านประธานบริหารสุรชัยท่านประเดิมเวทีแรกนะคะพบหัวหน้าภาคกลางประกาศจุดยืนค่ะสำหรับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรท่านยืนยันนะคะว่าไม่มีนโยบายเรียกรับเงินเกษตรกรพร้อมกับชูนโยบายคิดใหม่ทำใหม่คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนค่ะ โดยที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะคะนายสุรชัยเบ้าจันยาประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือว่ากฟก.พร้อมกับคณะทำงานตรวจสอบติดตามสนับสนุนประเมินผลแก้ไขปรับปรุงและการดำเนินการแผนหรือโครงการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร นางโสมสุดาโพอินผู้อำนวยการสำนักกิจการสาขาภูมิภาคที่ 2 ภาคกลางนายวงวริวงจันทร์ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรเจ้าหน้าที่ส่วนบริหารสินทรัพย์สำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรหัวหน้าสำนักงานสาขาจังหวัดภาคกลาง 26 จังหวัดและเกษตรกรในพื้นที่มาร่วมประชุมนะคะเพื่อที่จะรับฟังนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะ ซึ่งนอกจากจะได้เป็นการพบปะพูดคุยกันแล้วนะคะก็ยังมีกิจกรรมการคืนหลักประกันให้กับเกษตรกรสมาชิกที่ชำระหนี้คืนกองทุนฟื้นฟูครบถ้วนตามสัญญาจำนวน 12 คนจากพื้นที่ 4 จังหวัดภาคกลางได้แก่จังหวัดชลบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งทางกองทุนฟื้นฟูนั้นนะคะมีหน้าที่ช่วยเหลือสมาชิกที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินและมีหน้าที่รักษาหลักทรัพย์ที่ดินทำกินให้เกษตรกร และเมื่อได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้แล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือด้านอาชีพให้มีความมั่นคงยั่งยืนค่ะ ซึ่งทางภาคกลางนั้นได้เริ่มทำงานและมีความคืบหน้าไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าในระยะเวลาอันสั้นนี้ภารกิจด้านการฟื้นฟูในพื้นที่ภาคกลางก็จะสำเร็จเป็นรูปธรรมมากขึ้น ส่วนในเรื่องของผลงานของกองทุนฟื้นฟูนั้นก็จะมีอยู่หลายด้านนะคะสิ่งสำคัญก็คือจะต้องดึงเอาจุดเด่นออกมานำเสนอให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรที่โดดเด่นมาผลักดันให้เป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ได้ และรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาหนี้มีความคืบหน้าไปสอดคล้องกับรัฐบาลแก้ไขปัญหาหนี้ของรัฐบาลเน้นการเข้าถึงคิดใหม่ทำใหม่คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนตามที่ได้มอบนโยบายไว้กับคณะผู้บริหารของกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรต้องอยู่ดีกินดีไม่มีปัญหาหนี้สิน
คือเร่งด่วนก็คือการแก้หนี้ให้กับกลุ่มเกษตรกร อันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่พวกเราฝ่ายบริหารเร่งทำเต็มที่นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเลย น่าเห็นใจเกษตรกรบางคนนี่ก็จะโดนยึดขายทอดตลาดอย่างเงี้ย กองทุนฟื้นฟูของพวกเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็พยายามลงไปแก้ปัญหาทุกภาคส่วนทุกจังหวัดนะครับ แต่เรื่องด่วนคือการแก้หนี้ให้เกษตรกรครับ ก็ดูแลเกษตรกรเนี่ยมันก็ ถ้าเราแก้หนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หา ที่ทำกินแล้วก็เสริมอาชีพนะฮะจะดูแลเขาให้เขามีอาชีพที่มั่นคงต่อไป ถ้ามีรายได้ ก็มีการอยู่ดีกินดีมันก็เรียบร้อยดีนะครับ ถ้าไม่มีหนี้สินนะครับ มีที่ทำกินมีอาชีพเสริมอย่างเงี้ยก็คือหลักของกองทุนฟื้นฟูอยู่แล้วนะครับ ที่จะเร่งทำนะครับ
โดยทั้งนี้นายสุรชัยยังได้มอบนโยบายนะคะว่าตั้งแต่เข้ามาดูแลได้รับข้อมูลว่ามีกลุ่มบุคคลแอบอ้างกองทุนฟื้นฟูเรียกรับผลประโยชน์ทั้งเรื่องการเขียนแผนโครงการและเรื่องจัดการหนี้ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการบริหารคณะกรรมการจัดการหนี้มีความกังวลใจขอให้ทุกสาขาจังหวัดเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้เกษตรกรรับทราบว่ากองทุนฟื้นฟูไม่มีนโยบายเรียกเก็บเงินจากเกษตรกร หากท่านใดมีปัญหาเดือดร้อนให้ติดต่อกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดโดยตรง ในส่วนของฝ่ายบริหารก็ได้มีการเตรียมพร้อมในการของงบประมาณจากรัฐบาลสำหรับการบริหารงานทุกด้านเพื่อสานต่อภารกิจต่อพี่น้องเกษตรกรทุกภูมิภาคอย่างเท่าเทียม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้มันมีหลายเรื่องที่ระบาดเข้ามาหลักๆคือเรื่องมีบุคคล บางกลุ่มเนี่ยเข้ามาแอบอ้างว่าเป็น ตัวแทนของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เรียกรับผลประโยชน์จากเกษตรกรเนี่ย แต่บางทีก็ประชุมย่อย ตามหมู่บ้านตาม อำเภอหรือจังหวัดเนี่ยให้มาลงชื่อ นะลงชื่อว่าจะได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลแต่ขณะเดียวกันถ้าใครลงชื่อแล้วเนี่ย ต้องเสียเงิน เรียกรับเงิน เรียกรับผลประโยชน์มีเยอะตอนนี้ผมก็ทำหนังสือ ออกไปแล้วครับแบบนี้เลย ทุกจังหวัด ให้ตัวแทนถึงหัวหน้าส่วนจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยขยายผล ว่ามีคนแอบอ้างไปเยอะตอนนี้เกษตรกรยิ่งลำบากยากจนแล้วยิ่งจะมาเอาเงินเขาอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ